เราพามาดูปัญหาที่ปวดหัวอยู่คือฟาซาดมันมีความซีดไปแล้ว บิ่นเขาด่างตะไคร่ขึ้น มีหลุดออกไปบ้างแตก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 ผมเองก็ไม่รู้ว่าอยากเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนช่วยผมด้วยช่วยผมคิดด้วยว่าผมควรจะไปเวไหนดี สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมา คริตรีโนเวทกันอีกหนึ่งรอบ เนี่ยที่เราพูดทิ้งเอาไว้คราวที่แล้วใช่ไหมคราวที่เราคุยเรื่องหลังคา คือหลังคาทำสีรั่วสีลอกกิ่งไม้หล่นใส่หรือบิ่นบ้างแตกบ้าง คราวนี้มาคุยถึงเรื่องฟาซาด
คืออะไรพ่อ
พื้นผิวความสวยงามของโครงของผนังบ้านต่างๆสำหรับผมผมเรียกว่าผักชีโรยหน้าไง
ครอบด้านนอกของอาคาร
ครอบด้านนอกของอาคารนี่แหละกระเบื้องนี่แหละกระเบื้องนี่ซึ่งจริงสวยนะแต่ว่าด้วยความที่เมื่อก่อนมันคงจะออกส้มชมพูมากกว่านี้แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยมันมีความซีดไปแล้วและบางจุดเนี่ยถ้าหันไปฝั่งนู้นถึงขั้นตะไคร่ขึ้นสักขนาดนั้นเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ามันอาจจะทำความสะอาดได้มันก็จะได้แค่พอประมาณซึ่งอันนี้จะเป็นกระเบื้องที่อยู่รอบๆผนังหรือเสาของบ้านซึ่งบางจุดเนี่ยก็มีกระเบื้องบิ่นบ้างบางจุดข้างล่างก็มีกระเบื้องที่หลุดออกไปบ้างซึ่งอันเนี้ย ก็กำลังดูอยู่ว่ามันจะมีบางส่วนที่กระเบื้องหลุดแล้วถ้าเกิดเรามาแปะปุ๊บสีมันก็คงจะไม่เหมือนเดิมหรือว่าเราจะเปลี่ยนหมดเลยแล้วอยากให้เป็นแบบเหมือนหินแบบสไตล์เหมือนพวกบ้านแบบว่าบ้านฟาร์มเฮาส์ของฝรั่งหรือว่าพวก château โอ้โห château อ่ะ
ชาโต
แต่ว่ามันก็คือแบบสไตล์แบบของยุโรปนะที่เขาแบบเป็นหินมาเรียงวางแบบ random นึกออกป่ะที่แบบมีความแบบเป็นฟันปลาซิกแซกอยู่
เดี๋ยวนะพ่อเคลียร์กันก่อน
อืม
เราจะไม่เรียกสิ่งนี้ว่ากำแพง
อืม
เราเรียกสิ่งนี้ว่าฟาซาด
อืม
ตีท่อคือกระเบื้องใช่หรือไม่
ณปัจจุบันคือกระเบื้องถูกต้องมันก็จะมีหินเทียมก็มีหินจริงที่แบบสไลด์บางมาแปะก็มีหรือจะเป็นกระเบื้องสำเร็จที่มาเป็นบล็อกเข้าลิ่มของเขาเลยก็ดีก็อาจจะไปทางนั้นหรือเปล่าเพราะด้วยความที่มันจะหนาขึ้นกว่าเดิมเยอะก็ต้องมาดูอีกทีว่ามันจะไปได้รูปแบบไหนถ้าเปลี่ยนแบบนั้นซึ่งอันเนี้ย <laughs> ก็ ใช้เงินอีกแล้ว
แล้ว
อีกแล้วซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องออกหมดต้องระเบิดหมดแล้วก่อใหม่หมดต้องเปลี่ยนผิวอีกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นบ้านแบบหลายๆบ้านที่ผมเห็นเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีที่แบบเขาทาสีเลยจะเป็นสีเทาทับให้หมดเลยหรือจะเป็นสีขาวก็ดีแต่คราวนี้ปัญหาคือถ้าเราทำแบบนั้นผมกลัวว่ามันจะไม่มี depth แต่เผอิญ texture ของตัวเนี้ยมันไม่ได้มีความเป็น texture แบบอิฐมอญ หรืออะไรแบบนั้นมันจะไม่ได้ feeling อ่ะแล้วพอเรียงตรงแบบเนี้ย precision แบบสุดยอดดูดิคือตรงแบบตรงเป๊ะมากสวยมากแต่ปัญหาคือแล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้สีมันไม่หนีกันกับการที่เราจะ
ใช่เป๊ะมาก
หาแผ่นใหม่มาเติมเห็นไหมแล้วก็มีบิ่นมีหลุดออกไปบ้างอะไรบ้างคือเขาด่างด้วยกาลเวลาของเขาแต่ถ้าเกิดมันด่างด้วยมือเรา เราจะรู้สึกเฉยๆแหละแต่นี่พอเราเข้ามาจะย้ายกลับเข้ามาเรามาทำใหม่ๆมันก็ควรจะต้องให้ finishing ทั้งหมดไหมมันไม่ควรที่จะแบบเหลือตัวนี้ไว้แล้วมันก็จะรำคาญตาแล้วกลายเป็นอ้าวเดี๋ยวพอทนไปทนไปปุ๊บทนไม่ไหวช่างก็ต้องเข้ามาอีกบ้านก็ไม่สงบอีก
ใช่ เรา หนึ่ง
เคยคิดถึงขั้นอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวเอาเหล็กใช่ไหมแล้วก็ทอให้แตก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 ให้มันมีความแบบ rustic แบบแตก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 เหมือนพวกอย่างนั้นเลยแล้วก็
อย่าเลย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 
อย่า <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากเละว่ายน้ำไหมไม่ใช่บ่อปลานะเป็นสระว่ายน้ำแต่พอดีฝนตกน้ำมันก็เลยขังก็ต้องมีการดูดน้ำออกอยู่ตลอด
ไอ้ตอเนี่ยคืออะไรครับพ่อ
เสาเข็มไหมฮะ
เพื่อ
อ้าวไว้รองรับฐานสระไงก็คือเดี๋ยวเราต้องตัดเสาออกตัดเสาออกให้เหลือแต่เข็มข้างล่างอันนั้นคืออีกอาคารหนึ่งด้านนอกอันนั้นเป็นเขาเรียกอะไรเอาแบบหน้าหมันไส้หน้าหมันไส้ป่ะ
ฮะ
Club House
กับคลับเฮาส์บอกไปเหอะว่าสร้างให้ลุงเข้าไป
ถูกต้องก็คือให้เพื่อนแล้วก็ให้ญาติพี่น้องเพราะว่าเวลามาทีเพราะตรงนี้จะมีห้องพักอยู่ซึ่งแบบว่าเวลาญาติพี่น้องมาพักเขาก็จะได้มีที่นอนแบบได้พักได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากทำเอาไว้ให้กับญาติๆและแถมว่านั่งเล่นได้ที่มันไม่ไปกวนกับ ในตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณแอนเองเขาเองก็อยากมีมุมแต่นั่งทำงานดูเรื่องเอกสารอะไรของเขาลูกเล่นไปก่อนขอแม่ปลีกวิเวกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนะพ่อหลังใหม่จะสร้างให้มันเข้ากับหลังเก่าหรือมันคนละแบบหรือมันยังไงพ่อ
มันไปด้วยกันได้มันไปด้วยกันได้หลังใหม่ก็จะมีความเป็น modern แล้วก็แบบพวกกำแพงก็จะมีเป็น arch มีความโค้งเป็นแบบว่า modern Spanish ซึ่งก็เลยมีความรู้สึกเรื่องไอ้ ฟาซาด นี่แหละคืออยากจะเปลี่ยนเพื่อให้มันเข้ากันยิ่งขึ้น
เข้ากันบ้านต้นไม้พี่โพอยู่ไหนครับ
บ้านต้นไม้พี่โพอยู่ตรงไหนตอนนี้เหรอคงไม่ได้เป็นบ้านไปสร้างบนต้นไม้แต่คงต้องทำแบบแค่เป็นบ้านที่หุ้มต้นไม้ไม่ใช่ไปแบกตัวเองอยู่บนต้นไม้เป็น tree house สมัยใหม่ใช่ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวต้นอะไรก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยที่เห็นเป็นสนามผมปล่อยไว้อย่างนั้นนะเพราะว่าผมจะทำสวนผักคือเป็นผักพืชที่กินอยู่ในบ้านทั้งผักไทยผักฝรั่งต่างๆเราสามารถปลูกตรงนั้นได้มันก็เป็นเรื่องราวอีกแบบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวถึงวันนั้นมันก็จะมาอยู่ในบักโพมันก็จะเป็น
อ๋อใช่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 ไม้ผักจริงๆก็ปลอดภัย
life ของเราของเขยจันเองที่นี่อาจจะมีพื้นที่อาจจะมีห้องเย็นที่เราสามารถสต็อกของได้ก่อนที่เราจะนำไปเพื่อส่งให้กับลูกค้าต่างๆคือทุกอย่างมันคือได้ใช้ประโยชน์ทั้งหมดจริงๆ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาดูอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นปัญหาที่คิดไม่ตกกับการที่ผมกำลังจะรีโนเวทบ้านมีส่วนสร้างใหม่อันนั้นไม่ห่วงเลยแต่เรากำลังพูดถึงในส่วนที่เรากำลังที่มันจะต้องมา sync กับโครงใหม่ให้ได้และวันนี้ก็มาถึงในจุดในเรื่องของฟาซาดหรือว่าพื้นผิว ของอาคารบ้าน ที่ตอนนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกกับการที่อยากเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแล้วเอามาเสริมพอผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยผ่านจุดนี้มาแล้วผมไม่รู้ว่าอะไรนะเสียน้อยเสียน้อยเสียมากเสียน้อย
เสียน้อยเสีย
สักอย่างตามนั้นแหละพูดไปถูกแต่คราวนี้มาพูดถึงความต้องการของตัวเองอีกอะไรคือข้อคิดที่ถูกแต่อย่าบอกว่ามันผิดตั้งแต่ตั้งใจรีโนเวทแล้วพี่คิด <laughs> อย่าเอาคำนี้นะ เพราะว่าผมเชื่อว่าความฝันของแต่ละคนหรือความตั้งใจของแต่ละคนมันก็มีในแบบของตัวเองแล้วมันจะต้องมาเจอกับแบบนี้ซึ่งก็เลยแบบมีใครแนะนำไหมว่าไปทางไหนดีหรือมีตัวอย่างที่มันสามารถเป็นไปได้แล้วแชร์เข้ามาในเพจหน่อยแบบรูปให้เห็นเพื่อผมจะได้แบบอ๋อมันไป way นี้ได้หลายๆอย่างมันจะไปรวดเร็วเราก็จะมาถ่ายคลิปอัปเดตกันเรื่อยๆแหละเพราะมันจะเห็น progress ตลอดแล้วตอนนี้สำหรับคริตรีโนเวทแล้วผมว่ามันอาจจะมีอีกหลายจุดที่เราจะต้องแก้เราทำไว้เพื่อขอความช่วยเหลือดีกว่า <laughs>
นึกว่าทำคอนเทนต์ให้คนดูเขาแบบว่าไม่ใช่
เปล่า ช่วยผมด้วยช่วยผมคิดด้วยว่าผมควรจะไป way ไหนดี ซึ่งถ้าเกิดมีพี่ๆ architect มีพี่ๆ interior มีพี่ๆแบบอะไรที่แบบดูอยู่ หรือว่าคนที่เพิ่งทำบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยช่วยส่งต่อบทเรียนให้ผมหน่อยว่าควรจะเป็นทางไหนดี นี่มีความสุขมากนะที่เราพูดไปในทั้งๆที่มันแบบเป็นจุด จุกจิกจุกจิกก็อย่างที่เขาว่านะ กว่าจะใส่ไม้โทได้เนี่ย บานซะก่อนแล้ว เนาะก็หวังว่าจะไม่บานปลายมากนักนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกับเรื่องราวของคริตรีโนเวทกันเรื่อยๆ ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรอีกไหม หรือว่าความราบรื่น progress ไปได้ขนาดไหน แต่สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดิ้งๆให้ด้วยนะครับ ถามว่าทำไมถึงโหพี่คริตทำเยอะ มันมีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตนะ กับการที่ได้ทำอะไรแบบนี้แล้วมันมาถึงจุดนี้แล้ว ผมก็ตั้งใจที่จะทำให้มันดีที่สุด ถ้าในรุ่นลูกอ่ะพื้นที่ที่มีพื้นที่แบบนี้เป็นพื้นที่ของเราที่ครอบครัวเราอยู่จริงมันยากแล้วกับการที่คนจะแบบสามารถซื้อที่ดินได้ พร้อมแบบมีพื้นที่ที่จะมีสนามได้ คือพื้นที่ตรงนี้กับงานที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิง หรือแม้แต่ตัวเขยจันทร์เอง มันสามารถอำนวยความสะดวกและสร้างประโยชน์ให้กับผมและครอบครัวได้ ผมถ่ายทำอาหารผมทำอะไรผมใช้พื้นที่ผมเอง ลูกเองก็สุขภาพจิตดีมีที่เล่น เราเองตื่นมาทำงานหนักๆเห็นต้นไม้เห็นธรรมชาติ มันก็สบายใจ อยู่บ้านเหมือนได้พักผ่อน